เราจะได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้ครับ เจาะความคิดคอตกต่อเนื่องใช่ไหมครับ มันอาจจะแบบดูโหดดูอะไรเนาะเป็นสายจิตวิทยานะครับ แต่ว่า หลายคนยังไม่รู้ว่าเออแล้วเราอ่านไปเพื่ออะไรเนาะมันได้อะไรนอกจากความบันเทิงใช่ไหมครับ ก็ตรงนี้เลยครับเขาบอกว่าการเรียนรู้นะครับเรื่องคอตกต่อเนื่องนะครับนำไปสู่การพัฒนาทักษะ หลากหลายด้านนะครับเห็นไหมมันทำให้เราเรียนรู้เนาะซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านทฤษฎีบุคลิกภาพนะครับ พฤติกรรมที่ผิดปกติการควบคุมอารมณ์ใช่ไหมครับและการรู้คิดการศึกษาพฤติกรรมสุดโต่งของคอตกเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมทุกอย่างของพวกเขาเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นแบบในชีวิตประจำวันเนาะก็จะมีคนที่มีลักษณะนิสัยแบบผู้ก่อเหตุคอตกต่อเนื่องนะครับ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นเขาบอกว่าเช่นพวกสไตล์ชอบบงการรู้สึกว่าตนเองสำคัญ คิดว่าตนเองยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นหุนหันพลันแล่นและขาดความเห็นอกเห็นใจใช่ไหมครับ หวังว่าเล่มนี้นะครับจะไม่นะครับเพียงแค่ทำให้คุณได้รู้เรื่องคอตกต่อเนื่องยังจะทำให้คุณเข้าใจสภาพความเป็นมนุษย์โดยทั่วไปเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคนเรามันหลากหลายเนาะบางครั้งคนไม่ต้องเป็นคอตกก็ได้แต่ว่ามีพฤติกรรมฟีลประมาณนั้นนะครับ เป็นความรู้นะครับในตะกร้าเลยนะครับ